โอ้โห กรอบมาก โอ้จับหัวตรงนี้สิ
โอ้โหいやいや、泣くな。
อะไรกัน อะไรกัน
チーズはどんな味かも食べてなかったから言ってんだから。
อันนั้นน่ะแย่งกันแล้วนั่นไง
か
น่าอร่อยเอ้ย <laughs> ตลกเนอะอ่ะ ไปไปเก็บกระหล่ำปีกัน ทำไมถือมีดแบบนั้น
อยู่ไหน
นั่นเดินเข้าไป
เดี๋ยวกำลัง
เอาใบออกก่อนไหมน่ารักดี
อืม
ดูสิทำแบบนี้ <laughs> เอาใบไปทำปุ๋ย
อืม ทำเป็น ทำปุ๋ย
โอ้โห กรอบมาก อือหือ เยอะมากเลย ใหญ่ไหม
ได้แล้ว
โอ้จับหัวตรงนี้สิ
โอ้โหいやいや、泣くな。
น่าจะกิโลนะ
อืมใช่มากกว่าสิ
มากกว่าโลปะ
อืมไป
เอามา
แม่จ๋าแม่เห็นอยู่นะ
จ้ะ
ไม่ดีสุดๆเลย
เนี่ย
消しゴム。
อ่ะพ่อรับนะ
อ๋อ
โอเค แม่จ๋าแม่
โอ้ไม่พยายาม
พ่อทำเก่งนะ
แค่เสียบนิดเดียว เสียบนิดเดียวแล้วก็รับ
โอเค แม่だったらそれできる。
เพราะว่าถ้าตัดที่ก้นข้างล่างมันน่ะ มันจะเหนียวพ่อมันจะตัดไม่ได้
ใช่เหรอ
เอ้ย เดี๋ยวพ่อยกเข้าบ้านก่อนนะ โอเค เดี๋ยวแม่มาตัดต่อ กะหล่ำปีเยอะมากเลยนะคะ หลังจากที่แบบว่าแบ่งให้บ้านพ่อแว่นไป แล้วก็แบ่งให้เพื่อนบ้านไปแล้วนะคะ ก็ยังเหลืออีกหลายหัวนะคะ แม่แหม่มก็จะมาทำแบบนี้ค่ะ ใช้ช้อนนะคะ คว้านเอาแกนข้างในออกนะคะ นี่ค่ะ จนได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ ใช้กระดาษทิชชู่ชุบน้ำแล้วก็ยัดไปนะคะ ยัดเข้าไปค่ะนะ เสร็จปุ๊บก็จะห่อด้วยหนังสือพิมพ์ค่ะ ห่อด้วยหนังสือพิมพ์ แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกนะคะ มัดให้เรียบร้อย แล้วก็ แช่ตู้เย็นนะคะ ก็จะเก็บได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ ถ้า ถ้าทำวิธีนี้นะคะ ก็ลองไปทำดูค่ะ เพราะว่ามันมีเยอะนะคะ ก็เลยต้องทำแบบนี้ แม่แหม่มเก็บประมาณสี่ลูกอะค่ะ แบบนี้ค่ะ ส่วนลูกอื่นก็ทยอยกินไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ มัดใส่ถุงแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นเลยนะคะ อืม ว้าว
โอ้โหแน่นมากอ่ะ
แน่นมากเลยเนาะ
อืม
เอาแค่ครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ
ได้
พ่อแว่นช่วยทำอาหารนะคะ ก็ช่วยเนี่ยค่ะ ฉีกนะคะ กะหล่ำปี ถ้าใช้วิธีการฉีกจะอร่อยนะคะ แล้วก็กรอบกว่าค่ะ ฉีกเสร็จล้างให้สะอาดแล้วนะคะ นี่แม่แหม่มก็จะใส่น้ำมันหมูนะคะ ประมาณหนึ่งช้อน ใส่น้ำมันหมูหนึ่งช้อนนะคะ เสร็จปุ๊บแล้วก็แรปค่ะ แรปให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ สักประมาณหนึ่งนาทีค่ะ แม่แหม่มก็เวฟประมาณ หนึ่งพัน วัตต์นะคะ เวลาผัดมันจะได้สุกง่ายๆค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นหมูสไลด์นะคะ ก็จะมาปรุงรสนะคะ ใส่เกลือค่ะ ใส่พริกไทยค่ะ แล้วก็จะใส่ เอ่อ เหล้าญี่ปุ่นนะคะ ก็คือสาเกค่ะ เหล้าขาวในการทำอาหารนั่นเองค่ะ แล้วก็จะใส่แป้งมันนะคะ แล้วก็จะทำการนวดค่ะ นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เมนูนี้ต้องใช้ต้นหอมด้วยค่ะ แม่แหม่มก็เลยต้องเดินย้อนกลับไปนะคะ เพื่อที่จะไป ถอนต้นหอมมาทำอาหารค่ะนะคะ ต้นหอมชนิดนี้เป็น เอ่อ ชนิดพันธุ์สั้นนะคะ ต้นก็จะอวบๆค่ะ แต่ว่าความจริงอันนี้ยังไม่ได้เวลาที่จะเก็บนะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราจะใช้เราก็เก็บมาก่อน ต้นหอมญี่ปุ่นก็มีหลาย หลายชนิดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ ใส่อาหารได้ก็เอามาหั่นเฉียงๆแบบนี้ค่ะ แล้วนี่ก็คือกะหล่ำปีที่เราเวฟแล้วนะคะ นะ เราก็เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ก็เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันไปนะคะ แล้วเราก็จะผัดหมูที่เราหมักนะคะ ลงไปค่ะ เราเอาหมูที่เราหมักนะคะ มาผัดเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ ขิงกระเทียมสับนะคะ ลงไปค่ะ ขิงกับกระเทียมสับนะคะ ก็จะช่วยให้หอมมากๆค่ะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ซอสโทบังจังนะคะ โทบังจังนี่ก็คือซอสพริกที่มีรสชาติเผ็ดนะคะ แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่นค่ะ ก็มีขายที่ไทยนะคะ ก็มีขายแล้วนะ ซอสจีน ซอสญี่ปุ่นแบบเนี้ย ที่ไหนก็มีขายนะคะ สั่งซื้อในเน็ตก็ได้ แล้วก็ใส่ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ ต้นหอมที่เราไปเก็บกันเมื่อกี้นี้นะคะ ก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็เติมน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลด้วย ต่อไปนะคะก็จะใส่กะหล่ำปีนะคะ นะ ที่เราทำการเวฟแล้ว แล้วก็คลุกกับน้ำมันแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ
はい、こんな感じ。
เสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะใส่เทนเมงจังนะคะ ลงที่หลังค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้สีดำนี่คือซอสหวานนะคะ เดี๋ยวแม่แหม่มเนี่ยจะจดส่วนผสมให้ให้เพื่อนๆอีกทีนะคะ เพราะแวนเขาไปหาสูตรมาให้แม่แหม่มทำค่ะ <laughs> แล้วก็ใส่ผงชูรสนะคะ สามเขย่านะคะ ใส่ไป สามเขย่า ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเรามีกะหล่ำปีเยอะนะคะ เราก็เลยจะเน้นทำอาหารที่เป็นกะหล่ำปีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่จานแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ได้แล้ว ว้าว
で、あとこれね。
อุ๊ย น่ากินจังเลย
よいしょ。
เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
お肉美味しそう。
เอามิโซะซุปอีกไหมอะลูก
ああ。
หนูอยากได้มิโซะซุปไหมคะ
そうば。
お、
ねちゃん、今日皿ないの？
かけすぎちゃった。あるよ。
มีค่ะ เดี๋ยวรอรอก่อนนะ เอานาโตะไปยังลูก
なん。
พอไม่กินนะแค่นี้พอเลยนัตตนัตตโอโคโนมิยากิพอละมั้งตรงนี้
เราอาจไม่ค่อยชอบโอโคโนมิยากิเท่าไหร่
อ๋อ ไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวนะ
パパのちゃんは今。
ค่ะ อันนี้ผลไม้จากในสวนของเรานะคะแล้ว
おいしい。
แล้วก็อาหารที่ทำวันนี้ค่ะ อุ้ยน่ากินจังเลย อะไรกัน อะไรกัน
チーズがどんな味かも食べてなかったから言ってんのまだ。
อันนั้นน่ะแย่งกันแล้วนั่นไง
うん。
買ってこないぞ、どんどん。
อาจารย์อ้าว น่ากินเลย <laughs> แม่เอาชิ้นน้อยๆก็พอนะ
ให้เยอะๆเลย
ฮะ
ให้กินเยอะ
<laughs> พ่อจะให้แม่กินเยอะๆเลยค่ะ
ไม่แต่คนละยับเลย
อืม
ๆโอ้
まあ、แม่は上手だね。
แค่นี้พอเนาะกินมากเดี๋ยวเค็ม
แม่แม่แค่นี้นะยันตรวะ
いるよ、それ。
ว่าข้าวใช่ไหมลูก
うん。あ
ข้าสิ
ค่ะ
อืม
うん。
ค่ะ โอ้ยเดี๋ยวนะข้าว
もう今日お好み焼き食べない。
食べない？いらないの？
โนอาเขา
まあこれ食べるから。
โนอาเขาจะกินข้าว
じゃあ、あ、ごめん。
อร่อยใช่ไหม
うん。
พี่จิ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 อ่าโนอาแม่เอาข้าวมาให้หนูแล้ว
うん。うん、ここに顔にいいよ。
ได้
何？
ご飯ほら、ちょっと入れて。
ข้าวแบล็คเบอร์รี่ค่ะ แม่แหม่มจะหุงแล้ว
ポンポンポン。
แล้วก็จะแรปใส่ตู้ไว้ค่ะ เพราะว่า ถ้าเราถ้าเราเปิดหม้อหุงข้าวอ่ะแบบให้อุ่นทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเปลืองค่าไฟ
うん。お、
ถ้าทำแบบนี้
ต้องไปกินมาเรียพ่อ
โอเค เดี๋ยวแม่จะไปนั่งกินด้วยแล้วกะหล่ำปีอร่อยอร่อยของเรา
อืม
แม่จุ๊บหน่อยแม่ทำปากแหลมแหลมอ่ะ
ไปโกโลนะเนี่ยข้าวกับข้าวกับข้าวนะ
ใช่สิ
ไปโกโล
แม่จ๋าแม่จะกินเสร็จกินได้เหรอ
อะไรนะลูก
เนี่ยกินกับด้วยกันเหรอ
นี่เหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
อันนี้กินกับข้าวไงลูก
อืม食べてほしいから。
うん、塩辛
さっきのお畑で捕まえてきたキャベツ食べてごらん。美味しいだろ？
อืม
ไม่ใช่นะ
แม่ตั้งใจปลูกกะหล่ำปีเห็นนะเนี่ย
อืม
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 อืมอร่อยนะ
อืม
ยกทางอันนี้อืม
เอากะหล่ำไปแบ่งเพื่อนร่วมงานบ้างก็ได้มั้ง
อะไรนะ
เพื่อนร่วมงานมีเยอะไหม
ที่ไหน
ที่ทำงานพ่อ
อ๋ออืมไม่ค่อยมีหรอกมั้งคนก็ไปกันบะ ที่บ้านที่บ้านก็พอได้ทำด้วยก่อนยังกินได้สิ
อืม เดี๋ยวเคลียร์ตู้เย็นแล้วก็เดี๋ยวแช่ในตู้เย็นนะ
อืม
ตัวอะไรอยู่ใต้โต๊ะ อยากกินอะไรเนี่ย อะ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  ไปโฮยโกโรอะโฮยโกโร
ไม่พอหรอก
อร่อยดี อืม อืมผลไม้ ออกลูกเต็มเลยอ่ะลูก เอ้ยทำหน้าอร่อยเอ้ยทำ ตลกเนอะอ่ะ นี่หน่ะสีเหลืองอะหวานนะ สีเหลืองหวานมากเลย ไหนไหนทำหน้าอร่อยสิ
อืม ทำไมไหนนู่นหรอ
เออดูเขาแสดงทำหน้าอร่อยเหรอ
เนี่ย
<laughs> น้องอะทำหน้าตลกมาก
ピンクだよ。
อื
กินไปเลยพ่อลูกอิ่มแล้ว
ม ไม่เป็นไฮโปอ่ะแล้วก็มีด้วย ไม่เป็นไฮโปกินได้ไฮโปกินอ่ะอืม น่าเกลียดอ่ะ
วันหลังอะแบ่งให้พ่อก่อนลูกไม่ใช่เหลือให้นะ
อืม โป汚いや僕เย็นเย็นがなไม่อร่อยอ่ะ
อื ม
เย็นเย็นไม่อร่อยแล้วก็ให้อ่ะสุดท้ายอ่ะ
<laughs> どう
อือหือนี่ค่ะ
อืมโอเคนะ
อือหือ อร่อย อร่อย
ผมไม่กินสักทีอ่ะ
อือหือ
หายหมดรู้สิเนี่ยเหลือแค่เนี้ย
น้องอากินเก่งไง
โอ้โหเนี่ยื
อ ม อร่อยดีนะลูกมอนเบอรี่เนี่ย
อืม
ราสเบอร์รี่
อืม
สีเหลือง สีแดงก็เริ่ม
อืม
เริ่มสุกเยอะแล้ว
อืมหวานอ่ะเนี่ย
あー、
หวานไหม
ก็หวานนะสิ
取ってある。
<laughs>
เนี่ยพวกเนี่ยหวานเนี่ยเนี่ย
พี่จิรอกินข้าวค่ะ เดี๋ยวพ่อทำข้าวให้กินโนอา มาวิ่งมาสวัสดีคุณลุงคุณป้าก่อนเร็วลูก สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวยๆสิทำไมกระโดดแล้ว กระโดด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นู่นไหว้สวยๆแบบพ่อนู่น